ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดีมากๆเลยที่วันนี้เนี่ยมีพี่ก้องมานั่งไลฟ์คู่กับผมด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่ก้องเนี่ยคือส่วนสำคัญมากๆที่ ทำให้ตัวโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ เรามองว่าตัวโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยจะทำให้พี่ๆเนี่ยสามารถมี ธุรกิจ มีกิจการ มีรายได้นะครับ ที่มั่นคงแล้วก็ยืดยาวก็เลยวันนี้อยากจะให้พี่ก้องด้วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอ้ตัวโปรเจกต์ตัวนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงฮะ
ครับ โอ้ก็ขอบคุณจริงๆ แล้วผมก็ตื่นเต้นมากๆ เรียกได้ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อคืนเพิ่งออกจากอินดีมตอนตีสองฮะ เป็นอย่างนี้มาประมาณ หลายอาทิตย์นะครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ตื่นเต้นที่สุดที่ทำมาสำหรับอินดีมฮะ โปรเจกต์นี้นะฮะ ตั้งใจฟังดีๆ เรามีชื่อว่า แอล พี เอฟ นะครับ แอล พี เอฟ คืออะไร F นี่หมายถึง Future ครับ เรากำลังจะทำสิ่งที่อยู่ในอนาคต แต่เราจะมาทำกันวันนี้ และพวกเราจะมีส่วนร่วมด้วยกันนะฮะ อันนี้คือ แพ็กเกจ แอล พี เอฟ นะครับ เรากำลังจะทำอะไร พี่น้องลองคิดดูนะครับ ปกติเรามี อินดีมกรุ๊ปของเราอยู่แล้ว เราอยากจะทำสิ่งที่มันเป็นอนาคตครับ พวก พวกเราเองแล้วก็ อินดีม นะครับ ก็เลยจะตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งครับ ชื่อว่า อินดีม โฮลดิ้ง นะครับ ซึ่งบริษัทเนี้ย จะให้ทุกคนมาเป็นส่วนร่วมได้ แล้วบริษัทนี้มีหน้าที่ทำอะไร อินดีม โฮลดิ้ง เนี่ยก็จะเหมือนกับนายพรานแล้วกัน ที่ออกไปหาโอกาสใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในอนาคต ด้วยวัตถุประสงค์เดียวก็คือว่าเราจะทำให้อินดีมของเราเติบโตในหลายๆธุรกิจนะครับ โดยให้ทุกๆคนสามารถมีส่วนร่วมได้ และทุกคนพวกเราเองนะฮะ ซื้อแพ็คปกติเดี๋ยวคุณโอมเล่าให้ฟัง แต่เราจะให้นะ ให้โดยความรู้สึกที่ดีนะ ให้จากใจ ให้เป็นหุ้นและเป็นใบหุ้นเลยนะฮะ เข้ามาถือในบริษัท อินดีม โฮลดิ้ง และ อินดีม โฮลดิ้ง เนี่ยเข้ามาถืออยู่ในบริษัทของ อินดีม กรุ๊ป เพื่อในอนาคตเนี่ยจะได้เติบโตไปพร้อมกัน เป็นส่วนร่วมด้วยกันในอนาคตใหม่ๆ แต่ว่าเราจะเติบโตไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะโฟกัสที่นอกเหนือจาก อินดีม ที่เป็นธุรกิจออนไลน์ของพวกเราเนี่ยนะฮะ อินดีม โฮลดิ้ง ของเราเนี่ยจะไปโฟกัสที่อีกห้าธุรกิจที่คิดว่าน่าสนใจมากๆ แล้วจะไปใช้คำว่าไปเติบโตนะฮะ หนึ่งก็คือว่าจะมาลงทุนในบริษัท อินดีม ซึ่ง อินดีม ในอนาคตของเราเนี่ยเราก็จะให้เป็นแพลตฟอร์มมากยิ่งขึ้น เรากำลังจะทำถูกดี ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว และถูกดีเนี่ยก็จะมี point ของ อินดีม point ที่อยู่ในถูกดี ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถซื้อของแลกของ และสามารถที่จะไปซื้อหุ้นที่ร่วมกับ partner ของเราที่อยู่ในตลาดต่างประเทศได้ เพราะอันเนี้ยคือเรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สมบูรณ์แบบในอนาคต ส่วนที่สองนะฮะ ถ้าใครติดตามข่าวหรือมีโอกาสได้ดูรายการของผมนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือเงินนะฮะ สกุลเงินที่เป็นดิจิตอลนะฮะ โดยเฉพาะ บิตคอยน์นะฮะ ที่ซื้อกับ Bitkub ผมมีโอกาสได้คุยกับทาง Bitkub ค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะฮะ เราเองนะฮะ อินดีม อินดีม โฮลดิ้ง เนี่ย ก็อยากที่จะเข้าไปเติบโตพร้อมกับคริปโตเคอเรนซี ทุกๆสกุลโดยเฉพาะสกุลที่เรียกว่า Bitcoin นะอันนี้คือสิ่งที่เป็นอนาคตเพราะอะไรที่เป็น future เนี่ยอินดีมจะเข้าไปนะฮะนี่คือภารกิจของพวกเราต่อไปในอนาคตนะฮะหมวดที่สามนะครับถ้าตอนนี้ทุกคนคงได้ยินคำว่า Meditech Meditech ก็คือ Medical บวก Technology ก็คือการแพทย์สมัยใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะในอนาคตเนี่ยโควิดทำให้เรารู้ว่าการไปโรงพยาบาลบางครั้งไม่จำเป็นต้องไปก็ได้เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะฮะหมวดที่สี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับหรือ Aging Society นั่นหมายความว่าเป็นที่รู้กันว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยจะเป็นสังคมที่มีคนอายุเยอะมากกว่าคน ที่อยู่ในวัยทำงานแต่คำถามก็คือว่าตอนเนี้ยคนอายุเยอะขึ้นแต่เป็นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้เยอะขึ้นนั่นหมายความว่าธุรกิจและบริการหรือ service ต่างๆที่จะไปตอบสนองคนมีตังค์อย่างพวกเราอินดีมในอนาคตนะแต่ในอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของมันคงมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะที่สามารถทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีเสริมอาหารที่ดีขึ้นมีกาแฟที่ดีขึ้นอันนี้คือความตั้งใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นแคมเปญนี้นะฮะโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า แอล พี เอฟ L Premium Future นะครับสำคัญที่สุดคือเราอยากจะเดินทางและเติบโตไปด้วยกันฮะพร้อมๆกับพ่อแม่พี่น้องอินดีทุกๆคนฮะ
ผม
สำคัญที่สุดก็คือว่าให้
ให้
ให้จากใจ
เราให้เราให้ความเป็น partner กับสมาชิกจากใจเหมือนตัวสมาชิกเนี่ยนะครับในสมาชิกของพวกเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเป็น
ครับ
partner ของของอินดีมของของของทางพี่ก้องเนี่ยในบริษัทอินดีมด้วยแล้วก็ในบริษัท holding ด้วยถูกไหมครับหมายถึงว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่พี่ก้องกับ connection ของพี่ก้องพี่โจ้พี่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่ออกไปทำธุรกิจในอนาคตเนี่ยสมาชิกก็มีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ด้วยถูกไหมครับพี่
ใช้คำว่า เราเป็นนายพรานของอินดีมของอินดีมโฮลดิ้งแล้วกัน
อืม
อะไรที่เป็นแสวงหาโอกาสเนี่ยเราก็โอกาสใหม่ๆที่เป็น future เนี่ยเราจะไปค้นหาด้วยกันพอเราไปค้นหาด้วยกันเรามาเติบโตด้วยกันเพราะทุกคนถือใบหุ้น
ครับผม อืม
อยู่ทุกๆคนฮะซึ่งเป็นสิ่งที่เราให้
ครับผม
ฮะ
เราให้ไป แบบเหมือนเป็นให้ไปเลยนะฮะให้ไปเลยทีนี้เนี่ยในเรื่องของรายละเอียดนะครับที่ เราจะทำอย่างไรนะฮะที่จะได้ที่จะมีมีมีแพ็คใหม่ๆตรงนี้เขาเรียกว่าตัว แอล พี เอฟ นะครับของเป็นแพ็คใหม่นะฮะของบริษัท Indeem Group ของเราเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของตัวของ แอล พี เอฟ หรือว่า L Premium Future นะฮะแพ็ค L Premium Future เนี่ยนะครับจะมีมูลค่าทั้งหมด สามหมื่นเก้าพัน บาท สามหมื่นเก้าพัน บาทนี้ได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งสินค้าครับสินค้ามูลค่า สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือเป็นสินค้าบวกคอร์สอันนี้ก็แล้วแต่ทางทางบริษัทเดี๋ยวกำลังจะจัดแพ็คออกมานะฮะอาจจะเป็นสินค้าบวกคอร์สการเรียนรู้บางอย่างเพราะว่าเราเนี่ยมีกูรูออนไลน์เข้ามาทำประจำกับเราเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีคอร์สเหล่านี้เข้าไปเสริมเข้าไปแทรกให้เข้าไป เรียนสมัครเข้ามาแล้วแล้วเรียนฟรีไปตลอดปีตลอดไปอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างแรกที่คุ้มมากๆคือเรื่องของสินค้าอย่างที่สองแผนการตลาดได้ตามปกติครับแต่ค่าแนะนำค่าแนะนำเพิ่มจาก สามพัน ขึ้นมาเป็น สี่พัน บาท นะฮะค่าแนะนำนะครับจาก สามพัน เป็น สี่พัน บาทนะครับอย่างที่สองครับจะได้ Indeem Point ฮะ Indeem Point เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะฮะ Indeem Point เอาไว้ในอนาคตนะครับอันใกล้นี้นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยตัวโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งของพี่โจนะครับที่ตัว point ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเอาไป แลกนะครับเดี๋ยวเอาไปซื้อเป็นตัวหุ้นนะครับเพราะเรามี partner เข้ามาเชื่อมหลังบ้านกับเราเนี่ยนะฮะเราจะสามารถเข้าไปซื้อหุ้นต่างประเทศได้นะครับอาจจะเป็นหุ้นที่กำลังเติบโตอยู่ตอนนี้หรือจะเป็นคริปโตเคอเรนซีก็ได้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเป็นตัว Indeem Point เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆเลยแล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของการทำ transaction อะไรบางอย่างนะครับภายในของบริษัทภายในของบริษัทเท่านั้นนะฮะแล้ว Indeem Point จะได้อีก สามพัน point นะครับทีนี้สุดท้ายสำคัญมากๆเรามีของแถมให้นะเพราะอันนี้นี่ปกติก็คือตามแผนการตลาดปกติถูกไหมแต่เราแถมมีค่าแนะนำ สี่พัน มี Indeem Point สามพัน point เลยนะครับนะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับเราแถมนะฮะเราแถม หุ้นของบริษัท Holding ให้อีกคนละหนึ่งร้อยหุ้น นะครับหุ้นบริษัท Indeem Holding เราแถมให้เลยนะครับไม่ต้องซื้อแถมให้เลยอีกหนึ่งร้อยหุ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแพ็คนี้ผมมองว่าเป็นแพ็คที่คุ้มมากๆนะฮะได้ทั้งอนาคตนะครับได้ทั้งรายได้ปัจจุบันรายได้ทั้งอนาคตแล้วก็เป็นมีมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับพี่ก้องพี่โจ้พี่ตรงผมเองนะฮะแล้วก็ตัวของแนนนี่ด้วยนะครับรวมถึงเป็น partner กับ ธุรกิจอื่นๆนะครับที่เขาเรียกว่าเป็น partner กับ connection ของพี่ก้องพี่โจ้พี่ตรงด้วยนะครับรวมถึงมีโอกาสเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับที่มีอนาคตเยอะแยะมากมายนะครับแน่นอนในอนาคตเราก็ตั้งเป้าที่เราจะเดินหน้าเข้าไปที่ เต็มที่เลยนะครับให้ธุรกิจมันเติบโตแล้วก็สามารถที่จะวางแผนที่จะเติบโตไปไปในอนาคตแบบเต็มที่มากๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือรายละเอียดนะครับของของตัวแพ็ค แอล พี เอฟ นะครับใครก็ตามนะครับที่สนใจนะครับผมก็อยากที่จะให้ พี่ๆนะครับจับจองไว้ก่อนเนื่องจากตอนนี้ตัว Indeem Holding เนี่ยด้วยห้าธุรกิจของพี่ก้องได้คุยกับ partner ครบหมดแล้วนะแล้วก็ได้มีโอกาสเริ่มต้นไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะปันเขาเรียกว่าอะไรปันหุ้นส่วนหนึ่งนะครับ เอามาแจกให้กับพี่ๆนะครับโดยกำหนดเป็นแค่เฉพาะจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็เลยเปิดโอกาสให้กับคนที่อยากจะเข้ามา เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับพี่ก้องพี่โจพี่ตรงแล้วก็ผมนะครับโดยเป็นผ่านตัวของ LPF เนี่ยนะครับเป็นกิจเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของพวกเราแบบจริงจังแบบจริงๆนะฮะแบบจริงๆเป็นๆมีใบหุ้นให้เลยแบบนี้เนี่ยนะใครก็ตามสนใจลุยกันให้เต็มที่นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอพี่ก้องขอบพระคุณพี่ก้องด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณโอมครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ